ค่ะทุกคนกลับมาพบกับ channel Chompoo Squishy นะคะ วันนี้ชมพู่จะมา รีวิวชั้นทำสไลม์นะคะ ชั้นวางของที่ทำสไลม์นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็เป็นชั้นแบบนี้ มีทั้งหมด 3 ชั้นนะ ชั้นบน ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นล่างนะคะ นี่เยอะแยะเลย นะคะ ก็ อยากให้รีวิวแบบว่าพวกชั้นอะไรอย่างนี้ก็ บอกใน IG ได้นะคะ IG ที่ชื่อว่า Chompoo_sweetdeco_ นะคะ ก็ ดูจากแรกกันเลยนะคะ อย่างแรกที่ห้อยอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นไม้พายนะคะ ไม้พายนะ ราคาถูกเวอร์ ประมาณ 10 หรือ 15 นี่แหละ ต่อไปนะคะก็เป็นกลิ่นผสมอาหารนะคะ แล้วก็เป็นสีผสมอาหาร เพลโดแล้วก็หลอดหยด แบบนี้ แล้วก็ถ้วยผสม สี Master Art แล้วก็เป็นกล่องสีชมพูข้างล่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นคิเรอินะคะ แล้วก็เป็นสไลม์ที่ทำไม่สำเร็จแล้วมันเหลวไว้นะ ต่อไปก็เป็นน้ำเปล่า น้ำยาทำสไลม์ กาวสองกระปุกสองหลอดนี้นะสองหลอดหนึ่งหลอดกับหนึ่งกระปุกนะคะ แล้วก็กาวน้ำใส กาวน้ำใสนะคะ แบบหลอดเล็กนะ น้ำใสอีก แล้วก็เป็นน้ำหอมนะ แล้วก็อันนี้เป็น กระปุกวางช้อนนะคะ กระปุกใส่ช้อนนะ ใส่ช้อนคนพวกทำสไลม์อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นสไลด์น้ำบอแรก น้ำบอแรก น้ำยาทำสไลม์น้ำบอแรก แล้วก็น้ำยาทำสไลม์ข้างล่างอีกนะ น้ำยาทำสไลม์เยอะเกินไปอ่ะ ก็เดี๋ยวจะ น่าจะเอาใส่กันได้นะ โอเคนะ ก็ไม่อยากจะเอาใส่กันเท่าไหร่หรอก นะคะ ก็อันนี้เป็นแบบว่าพวกลูกปัด อันนี้ที่อยู่ในถุงนี้เป็นลูกปัดเม็ดเล็กนะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกปัดเม็ดใหญ่ แล้วก็เป็นลูกเชอรี่ แล้วก็เป็นช้อนนะคะ แล้วก็ เป็นกากเพชร3กระปุก แล้วก็เป็นถ้วย เราตัดมาจากกระปุกกาวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย